รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสู่ประชาคมอาเซียนนะครับรายการที่ส่งเสริมให้คนไทยติดอาวุธทางปัญญาครับเพื่อการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนนะครับเช่นเคยอยู่กับอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์และผมสุภวัส วรมาลีครับอาจารย์ครับในตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้นะครับจะไม่พูดเลยคงจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะราคาน้ำมันครับอาจารย์ครับอาจารย์วิเคราะห์ยังไงบ้างครับแนวโน้มที่
คือคุณบิ๊กฮะถ้าเรามองในด้าน
ครับ
ประโยชน์เนี่ย
ครับ
มันก็มองได้มันมีประโยชน์ใช่ไหมหนึ่ง
ครับ ผู้บริโภค
ทำให้ต้นทุน
ครับ
อันนี้แน่นอนแต่ผมคิดว่าเรื่องประโยชน์นี่ เรา เข้าใจกันแต่มันก็มีโทษด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมอย่างอันแรกก็คือว่าในด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยพอมันถูกเนี่ยมันก็ใช้อย่างฟุ่มเฟือย
ครับ ใช่คนก็ไม่ระวังครับอาจารย์
อันเนี้ยผมว่าอันแรกคือช่วยกรุณา ระมัดระวังการใช้และเงินที่เหลืออยู่เนี่ย
ครับ
ซึ่ง บางคนเนี่ย 4-5,000 บาทต่อเดือน
ครับ
ถามว่าไปเอาไปทำอะไรอันเนี้ยสำคัญ
ครับ
แต่มันยังมีโทษ อีกสองเรื่องนะ
ครับ
คุณ โทษอันแรกก็คือว่าไอ้บริษัท การเงินต่างๆเนี่ยที่มันให้กู้
ครับ ครับ
บริษัทน้ำมันเนี่ยผมได้ทราบมาว่าบางแห่งเนี่ยมัน มีหนี้เสียเยอะนะคุณบิ๊ก
โอ้โหครับใช่ครับอาจารย์
เพราะว่า แล้วก็ ไอ้ธุรกิจการเงินเนี่ยแต่ก่อนมันก็ขึ้นอยู่กับการมีลูกหนี้น้ำมัน
ครับ น้ำมัน ครับ
แต่ว่าที่มันน่ากลัวกว่านั้นในทาง เศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงคืออย่างประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย
ครับ
ผมได้แอบไปอ่านดูเขาบอกว่าตอนนี้เงินที่เคยได้
หายไปเยอะเลยนะครับอาจารย์
แล้วพอมันไม่มีเนี่ยเนื่องจากระบบเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเป็นระบบเศรษฐกิจที่พึ่งรายได้จากน้ำมัน
เป็นหลักครับ
เพราะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องปรับตัว
ครับ
ถ้าเขาปรับไม่ได้เนี่ย คุณบิ๊กลองคิดดูคนที่เป็น ซาอุดิอาระเบียหัวรุนแรงเนี่ย
ครับอืม
ก็ยังมีอยู่นะ อย่างตอนนั้นบินลาเดนนี่ก็เป็นชาวซาอุ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็เพื่อนเราชื่อปูตินอย่างเงี้ย
ครับ
แกก็เปิดตำราไม่ทันเหมือนกันนะเพราะแต่ก่อน
ครับ
รัสเซียก็มีรายได้จากน้ำมันนะเพราะนั้นผลกระทบต่อ
ครับ
อันหนึ่งที่คุณบิ๊กเมื่อกี้เล่าให้ผมฟังเรื่องตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
ตลาดหุ้นส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถูกกระทบจากน้ำมัน
เยอะเลยครับอาจารย์
เพราะไอ้ธนาคารอะไรก็ดีเพราะนั้นอย่าไปมอง เฉพาะว่าเราใช้จ่ายน้อยลงมันต้องมองภาพใหญ่ด้วยแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะกระทบอย่างเช่นราคาไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะ
โอ้เป็นโดมิโนเลยครับอาจารย์กระทบทุกอย่าง
<laughs> ซึ่งถ้าจะดูแล้วมันก็เป็น equation ที่น่าสนใจนะเพราะแต่ก่อน
ครับ
ถ้าน้ำมันสูงเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องหนีไปทางพลังงานทดแทนใช่ไหมหรืออาจจะหนีไปทางถ่านหินอะไรเงี้ยนะฮะ
ทดแทนครับ ครับอาจารย์
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมองให้มันครบถ้วน
ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่มีความสนใจระดับโลกนะครับคือเรื่องของสภาวะราคาน้ำมันนะครับซึ่งหยิบยกมาพูดกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับช่วงหน้าครับจะมีเรื่องของการสัมมนานานาชาตินะครับซึ่งอาจารย์ดร.จีระมีโอกาสได้ไปเป็น Keynote Speaker มาติดตามในช่วงของฟังความคิดดีๆครับ
ถ้าอยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมงลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เมื่อวันที่ 21 ถึง 22 มกราคม พ.ศ. 2559 ได้มีการจัดประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่ 2/2559 และระดับนานาชาติครั้งที่ 3/2016 ในแนวคิดที่ว่าการท่องเที่ยวเพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อศาสตราจารย์ดร.แซงกุงลี และการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่ 5 การบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ณ โรงแรมเพิร์ล อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการ ด้านการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระหว่างนักวิชาการ ผู้ประกอบการ และนักศึกษาภายในกลุ่มประเทศอาเซียน เพื่อให้เกิดเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและบุคคล และยังเปิดโอกาสให้นักวิจัยและบัณฑิตศึกษา เกิดการเรียนรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมเสนองานวิจัย นำประสบการณ์ไปต่อยอดด้านการท่องเที่ยวสร้างสรรค์และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ ในงานนี้ ศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ได้รับเชิญให้เป็นองค์ปาฐกในหัวข้อ Sustainable Tourism for Thailand to ASEAN ซึ่งเน้นเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์ที่เข้าใจเรื่องการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน เพื่อรักษาสมดุลการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อม ในระดับภูมิภาคและอาเซียน ตั้งแต่ปัจจุบันถึงอนาคต
As I said, you have to keep in mind that you have many generations not born yet. Some Thai, some ASEAN, some European. They want to come to Phuket 50 years from now. I hope Phuket's still good, okay? And how to balance between growth and sustainability. See, sustainability is not a concept. You need employment, you need income. And for you, I want to tell you, tourism income in ASEAN country would be the main engine because export will decline fast. So we need to make sure that sustainability is go hand in hand with growth. But what kind of growth that we want? We have the growth that go hand in hand with generation in the past will benefit, and also to keep environment as friendly as possible, okay? That's why I never like concept of sustainability start by UN, because UN always romantic about it. You cannot be romantic about sustainability. You got to be realistic about sustainability. And income generation from tourism is still good. But you know how to maximize income in such a way that long-term growth is possible. Okay. So this is where the key to you today is that I'm economist, but I understand environment. See, <laughs> environment is a cost to economics. I agree that we have to pay attention to environment, but not at the expense of income employment only. Okay, so that's why we must be careful about that.
เข้าสู่ช่วงฟังความคิดดีๆนะครับผู้ชมได้ชมสกู๊ปไปแล้วครับกับการที่อาจารย์ได้เป็น
ครับ
keynote speaker อาจารย์
คือทุกปีเนี่ยทาง ดร.ปริชาติเนี่ยท่าน
ครับ
จะจัด International
อืม
Conference ปีนี้ก็ไปจัดที่ภูเก็ต
ครับ ครับ
แล้วก็เผอิญปีที่แล้วจัดที่สุราษฎร์แล้วก็
อืม
professor ที่มา พูดเป็นประจำเนี่ยท่านเสียชีวิต
อ๋อครับอาจารย์
มันก็เลยครบรอบปีหนึ่งพอดีก็เลยมีการ
ครับ
รำลึกถึงท่าน
ครับ
นะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นผมก็ได้รับเกียรติมา ผมก็เลย อยากจะใช้เวลา ที่ผมมีอยู่เนี่ยนะฮะนอกจาก รำลึกถึงท่านแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ในฐานะที่เป็นทั้งกรรมการสภาที่มอใช่ไหมฮะแล้วก็นี่ก็จัดโดย
ครับ
ทีมงานมอผมก็เลย มีความภูมิใจอะนะฮะเพราะว่า คนฟังเนี่ยเป็นชาวต่างประเทศ
โอ้เป็นระดับนานาชาติครับ
มี นอกจากในประเทศไทยซึ่งมาหลายหมายหลายแล้วก็ยังมีเกาหลี
อืม
มีมาเลเซีย
ครับ
นะฮะมีไต้หวัน
อืม
แล้วก็ คนเหล่านี้เขาก็อยากฟังว่าไอ้คำว่า sustainable tourism เนี่ย
ครับท่องเที่ยวยั่งยืนครับอืม
ใช่ไหมมันใครๆก็อาจจะพูดได้อะนะฮะเพราะนั้นผมก็เลย
ครับ
อยากจะแบ่งปันความรู้
ครับอาจารย์
ให้ท่านผู้ฟังที่ไม่ได้ไป
ครับ
คือประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่า คำว่ายั่งยืนเนี่ย
อืม
มันต้อง define ให้ดีใช่ไหม
อืมจริงครับอาจารย์
ว่ามันคืออะไร คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมได้มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคือเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับปรัชญาเลยครับ
คือถ้าเรา รู้ ว่าเราอยู่ตรงไหน ถ้าเราไม่พร้อมเราก็ไม่เดิน
ครับ
แล้วมีคุณธรรมจริยธรรม ท่านเน้นไว้3อย่างใช่ไหมหนึ่งก็คือเดินสายกลาง
ครับ
ถูกไหม มีเหตุมีผล
ครับ
แล้วก็มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
อันนี้ก็เลยแบ่ง ให้ต่างประเทศเขาได้เห็นใช่ไหมมันเป็นจุดเริ่มต้น
ครับอาจารย์อืม
แต่แล้วผมก็มีอีกสองอันของผมเอง
ครับอาจารย์
เพราะผมเขียนเรื่องทุนแห่งความยั่งยืนไว้ใน 8K
ครับ
ใช่ไหมซึ่งบิ๊กก็เห็นก็คือเรียกว่า
ครับ
sustainable capital
เออมันเกี่ยวพันยังไงครับอาจารย์ครับอืม
ซึ่งแปลว่า มนุษย์เราเนี่ย ถ้ามีศักยภาพเนี่ยต้องมองไกลอ่ะ
อืม
คือแทนที่ maximize
ครับ
ระยะสั้น
ครับความพอใจระยะสั้นนะครับ
ก็ต้องดูว่าระยะยาวจะอยู่ได้ไหมใช่ไหม
อืม
เหมือนบิ๊กอะเวลาบิ๊กไปเรียนที่อังกฤษเนี่ย
ครับ ครับ
บิ๊กก็มองว่าวันหนึ่งก็จะใช้ความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยมาทำงาน
อาครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่บางคนเนี่ยเรียนไปโดยไม่มีเป้าหมายอ่ะ
ไม่มีจุดหมายอ๋อครับอืม
เพราะนั้นถ้าจะแนะนำเด็กรุ่นใหม่ก็คือลองถามตัวเองว่า
ครับ
เรียนวันนี้ ฉันจะทำงานอะไร
ครับ
ตอนที่ฉันอายุ 30-40 อ่ะ
โอ้ต้องมอง forecast ไปนะครับ
เมื่อนั้นทุกคนก็จะนึกว่าสอบเข้าสอบออกอะไรเงี้ยนะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแต่ว่า
ครับ
คุณบิ๊กฮะเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วผมก็ได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัย
ครับ
ขอนแก่น
ครับ
นะ ให้ผมพูดเรื่อง sustainability เหมือนกันผมก็เลยอยากเรียนคุณบิ๊กว่า
ครับ
นอกจากที่ผมพูดว่ามองระยะสั้นมองระยะยาวแล้วเนี่ย แล้วก็มองให้เห็นว่าเก็บทรัพยากรไว้ให้คนรุ่นหลังใช่ไหมถูกไหม
อื มครับ
คือถ้าเราเป็นคนดีเราคิดถึงส่วนรวมเนี่ย
อืม ครับ
sustainability มันก็จะรอดใช่ไหม
อืมมันไปด้วยกันนะครับอืม
เพราะฉะนั้นทุนทางจริยธรรมเนี่ย
ครับ
มันสอดแทรกเข้ามาอยู่ใน sustainable ด้วยใช่ไหม
โอ้มันแน่นไปด้วยกันได้อะครับ
หรือเวลาไปทำธุรกิจร่วมกับประเทศอื่นเขาอะ
ครับ
เราตั้งใจจะส่งออก มันสำปะหลังเราส่ง
สอดแทรก
หินไปอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ครับผม
ก็ไม่มีใครเขาไว้ใจเราอะใช่ไหมแล้วสามก็คือ
ครับอืม
ผลประโยชน์ ที่เราได้รับจากการทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันต้องเป็นผลประโยชน์ที่แบ่งปัน
อืม
อย่างคุ้มค่า
ครับ
ยกตัวอย่างที่ภูเก็ตเนี่ย
อืม
เราทำไปทำมาคนรวยเป็นชาวรัสเซีย
ครับโอ้ต่างชาตินายทุนอืม
คนรวยเป็นชาว สิงคโปร์เงี้ย
ครับ
มันก็ยั่งยืนสำหรับเขาอะ
อ๋อ <laughs> จริง
แต่ไม่ได้ยั่งยืนสำหรับเราและสุดท้ายก็คือเรื่องความพึ่งตัวเอง
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าทำไมคุณบิ๊กอยู่ได้
ครับ
คุณบิ๊กมีงานของตัวเอง
ครับ
คือคนไทยบางทีไปแบมือขอ
อืมความช่วยเหลือ
รัฐบาลนะคุณบิ๊กลองคิดดูถ้าเราจะทำธุรกิจเรื่องท่องเที่ยวกับต่างประเทศเขาเงี้ย
ครับ อืม
เราไม่จริงใจกับเขาเราหวังจะเอาประโยชน์จากเขาเราคิดจะได้
คบกันไม่นานอาจารย์เออ
งานมันก็ไม่ประสบความสำเร็จคราวนี้ในวันนั้นผมก็เลยยกตัวอย่างความยั่งยืนเนี่ยสองเรื่อง
ครับ ครับอาจารย์
ให้เขาเห็น
อืม
ว่าหนึ่ง เราเนี่ยเติบโตมาทางท่องเที่ยวแล้วก็เราเคยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดนะตอนแรกเขาต้องหาเงินน่ะ
จริงครับอาจารย์
เขาก็เลยต้องมีการตลาด
อา
ต้องมีแอดสวยๆ Amazing Thailand เนี่ยเขาไม่ค่อยได้พูดถึงความยั่งยืนน่ะใช่ไหมถูกไหม
ขายของอา ครับ ความยั่งยืนอืมครับ
ผมก็เลยเตือนประเทศซึ่งมาร่วมกับเราอะว่าอย่าไปเน้นเฉพาะ
อืม
ความร่ำรวยระยะสั้น
ครับ ครับ
ดูตัวอย่างสมุยดูตัวอย่างภูเก็ตดูตัวอย่างพัทยาถ้าเรา
อืม โอ้ ทุกวันนี้ไปกันหมดแล้วนะครับ
ไม่ทำให้ดีรวมทั้งความปลอดภัย
ครับ
ผมคิดว่าคนก็เลยเริ่มเห็นว่าอย่างกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาที่เราทำอยู่เนี่ย
ครับ
มันก็จะเข้ามาดูแลเรื่องคนใช่ไหมดูแลเรื่อง
อืม
ความปลอดภัยแทนที่จะมีเฉพาะโฆษณาอย่างเดียวว่ามาเที่ยวฉันเถอะมาเที่ยวฉันเถอะแต่ว่าวันหนึ่ง
ครับ ต้องดูแลด้วยอืม
ความ ยั่งยืนคราวนี้มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมทำอยู่ก็คือ
ครับ
เราก็ต้องหาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆใช่ไหม
ครับ
ซึ่งใช้คาร์บอนน้อยลง
อา ครับ
ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ครับ
ซึ่งผมกำลังทำอยู่คุณบิ๊กก็ออกรายการกับเราไปที่ชุมพร
ครับอืม
ไปดูถ้ำไปดูอะไรเงี้ยใช่ไหมคือให้เห็นว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยเขามาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่โรงแรมใหญ่ๆแล้ว
เดี๋ยวนี้ไปถึงชุมชน
เขาอาจจะใช้คาร์บอนไม่มาก
ครับ ครับ
แต่คราวนี้ชุมชนเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องเป็นชุมชนซึ่ง นอกจากมีความยั่งยืนแล้วก็ต้องมี growth ด้วยไง
อ๋อมีการเติบโตด้วยนะครับ
ใช่ไหม เพราะเมื่อนั้นเขาก็รายได้เดือนละ 5,000 อย่างเงี้ยก็อยู่ไม่ได้ผมก็เลยเสนอเข้าไปว่า
อยู่ไม่ได้ครับ
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีความสมดุลระหว่างรายได้
ครับ ครับ
กับความยั่งยืนใช่ไหมคุณบิ๊กอย่างภูเก็ตนี่เขามีรายได้แต่เขาขาดความยั่งยืน
ครับ ครับ
คราวนี้ถ้าเป็นท่องเที่ยวเชิงชุมชนเนี่ยบางทีมันโรแมนติกอ่ะใช่ไหม
อืม
อยากมีธรรมชาติแต่ห้องน้ำก็ไม่สะอาดอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ไปทานอาหารก็เป็นอาหารเป็นพิษผมก็เลยคิดว่าเราต้องผสมกันแน่นอน ธรรมชาติเนี่ยยั่งยืนอยู่แล้วแต่
ครับ
เขาก็มี capacity อย่างที่ผมทำให้เขาเห็นนะผมก็เลยยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่ผมทำกับอาเซียน
ครับ ครับ ครับ
ให้เขาดูรู้สึกว่า พอเขาได้ฟังเนี่ย คุณบิ๊กทราบไหมทุกประเทศก็จะเชิญผมไปพูดต่อ
โอ้โหเดี๋ยวต้อง <laughs> ขยายผลอาจารย์
ผมก็เลยบอกเขาว่า ยินดีแล้วก็
ครับ
นักเรียนที่ไปฟังจาก
ครับ
มอ.จากมช.อะไรที่ไปฟังก็รู้สึกว่าเขาก็มองว่าจีระ หงส์ลดารมภ์เนี่ยเวลามอง เรื่องความยั่งยืนเนี่ยก็ยกกรณีศึกษา
ครับ
ที่เราได้ทำซึ่งคุณบิ๊กก็ไปร่วมหลายแห่งเนี่ยให้เขาเห็นว่าความยั่งยืนนั้นไม่ใช่เป็นความฝันอย่างเดียว
ครับ ครับ
มันต้องไปกับรายได้ด้วย
ครับแหมเสียดายเวลาน้อยอาจารย์ครับยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจอีกอย่างอาเซียนเรายังไม่ได้พูดถึงนะครับขอเป็นครั้งต่อๆไปจะนำเสนอนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามในช่วงของอ่านหนังสือดีๆครับ
ถ้าอยากมีความสุขสัก1 ชั่วโมงลองหลับตา ถ้า1 ปีออกไปท่องเที่ยว และถ้าอยากมีความสุขชั่วชีวิตจงให้แก่ผู้คน ถามตัวเองถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
คุณภาพของคนมาจากการให้โอกาส ถึงวันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนก็ต้องได้ ถามตัวเอง ถ้าเป็นคนเก่งจะเก่งกว่านี้ได้ไหม ถ้าเป็นคนดีจะดีกว่านี้ได้อีกแค่ไหน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
เข้าสู่ช่วงอ่านหนังสือดีๆครับวันนี้หนังสืออะไรครับอาจารย์
จำติคุณบิ๊กชอบรายการ
จนเป็นช่วงที่ผมชอบมากที่สุด
วิจารณ์หนังสือ ชอบถามจริงชอบเพราะอะไร
ครับ เพราะว่าผมว่าเวลาอ่านเองครับอาจารย์จะไม่ได้มุมมองหรือว่าลุ่มลึกอย่างอาจารย์อาจารย์จะให้มุมมองที่แตกต่างครับ
คุณบิ๊กทราบไหมผมทำรายการทีวีช่อง 11เนี่ยมา20ปีนะ
ครับ ครับ ครับ
และทุกครั้งเนี่ย
อืม
ผมจะวิจารณ์หนังสือ
อืม
และช่วงแรกๆบิ๊กไม่รู้หรอก
ครับ
ร้านเอเชียบุ๊กเนี่ย
อืม
เขาจะสปอนเซอร์ผม
อืม
10 กว่าปีแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นร้านคิโนคุนิยะใช่ไหมคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณบิ๊กฮะ
ครับ ครับ ครับ
คงเคยได้ยินสตีเวนโคเวเขียน
โอ้โหดังระดับโลกเลยครับอาจารย์อืม
Seven Habits ใช่ไหมแล้วเมื่อ 2012 เนี่ย
อืม
4 ปีที่แล้วอายุ 80แกก็จากเวทีไป
ครับ ครับ
นะ เอ๊ะวันดีคืนดีผมไปที่คิโนมา
อืมครับ
ผมก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเอ๊ะมีชื่อสตีเวนโคเวเอ๊ะเขาเขียนได้ไงตายไปแล้ว
โอ้ <laughs>
ผมก็เลยไปพบว่าลูกชายเขา
ครับ
ซึ่งก็เก่งมากเลย
อืม
เขาก็ได้ไปค้นพบว่าคุณพ่อเขาเนี่ย เขียนอะไรทิ้งไว้เป็นกระดาษแบบที่คุณบิ๊กเคยเห็นอ่ะ
draft เขียนร่างอย่างเงี้ยครับอาจารย์อ๋อ
<laughs> แล้วปรากฏว่ามัน คุณพ่อเขาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ Seven Habits เนี่ย
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นของเขา
ครับ
แล้วถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยเขาจะเขียนหนังสือชื่อว่า
ครับ
Primary Greatness
ครับ
แปลว่าอะไรฮะแปลว่ามนุษย์เราเนี่ยท่านผู้ฟังฮะ เราเนี่ยไปมุ่งความเป็นเลิศเนี่ยผิดหลายอย่างเช่นหนึ่งมีบ้านใหญ่
อืม ครับ
มีรถสวย
ครับ วัตถุนิยมทุนนิยมเงี้ยอาจารย์ครับอืม
มีเงินเยอะ <laughs> มีตำแหน่งเยอะๆ
ครับอืม
คุณ สตีเวนโคเว่ก็บอกผิดหมด
อืม
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ย คนเขาจารึกเนี่ย เขาไม่ได้จารึกเรื่องเงิน <laughs> เรื่องบ้านใหญ่ใช่ไหมอันนี้เขาก็บอกว่ามนุษย์แรกต้องมี
อืม ครับ อืม
integrity
อื
เขายัง integrity กับ
มโอ้ ครับใกล้เคียงกัน
ทุนทางจริยธรรมก็คล้ายๆกันนะใช่ไหมเพราะนั้นสิ่งแรก
ครับ ครับ
ที่มนุษย์ต้องมีคือความถูกต้อง
อืม อืม
ความมุ่งมั่นที่ทำประโยชน์ส่วนรวมนะฮะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องเกิดมาเนี่ยอย่าไปนึกว่าฉันได้อะไรต้องถามว่าฉันให้อะไร
ให้อะไรโอ้โอ้
ภาษาอังกฤษเรียกว่า contribution
ครับ
หรือวันหนึ่งจอห์น เอฟ เคนเนดีเคยพูดไว้ใช่ไหม Don't ask
ครับว่าอะไรครับ อ๋
what the country can do for you
อ อา
ask what you can do for the country ผมว่าคำว่า contribution อย่างเดียวเนี่ย
Do for the country อืม ครับ
เป็นคำพูดที่มีความหมายอย่างมหาศาลนะเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ย
กว้างขวางครับและครอบคลุม
ไม่ว่าจะเป็นความถูกต้องการมีส่วนร่วมนะฮะและอันหนึ่งที่คุณบิ๊กชอบพูดถึงคือความ
ครับ
กล้าหาญ
อืม
หนึ่งใน 13 ข้อของคุณสตีเวนโคเวที่เขียนไว้ก็คือความกล้าหาญและมีอันนึงผมชอบมากก็เรียกคำว่า
ต้องมีครับ ครับ
reciprocal
หมายถึงอะไรครับอาจารย์คำนี้
reciprocal หมายความว่าโลกเราเนี่ยถ้าคุณให้ฉันฉันก็ต้องให้เธอบางคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่รับลูกเดียว
อ๋อ take never give อย่างเงี้ยนะอาจารย์อ๋อต้องมีให้มีรับครับ
นะผม ว่าอันนี้มันคือถ้ามันให้แล้วมันต้อง
โอ้
ถ้าเราได้เราต้องให้เขาด้วยหรือบางทีให้เขาก่อนนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
โอ้
ทั้งหมดเนี่ยแล้วก็สุดท้ายมันมีคำหนึ่งซึ่ง ผมใช้ทฤษฎีของผมก่อนที่ผมจะอ่านหนังสือเล่มนี้
ครับ
ใช้คำว่า value diversity
อ๋อ
ไม่น่าเชื่อเลยคุณบิ๊ก
มีความ
ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า
ครับ
diversity เนี่ย
อืม
เป็นเรื่องที่มนุษย์ส่วนมากต้องจัดการแล้วก็ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม
โดยเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่า คนเราจะยิ่งใหญ่ได้ ต้องถามว่าเขาทำอะไร
อืม
ที่ไม่ใช่วัตถุนิยม
อืม
เขาทำอะไรที่มาจาก ข้างในของเขาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียกว่าระเบิดจากภายใน
ครับ อืม
ใช่ไหม อย่างใน Seven Habits เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้
ครับ
เช่นเราจะทำอะไรเราต้องนึกถึงชนะร่วมกันใช่ไหม win-win จำได้ไหม
อืม ได้ทั้งคู่ไม่มีใครเสียครับอืม
แล้วมีอันหนึ่งอันนี้เขาก็ตอบว่าถ้ามนุษย์เราจะยิ่งใหญ่ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตอะ
โอ้ learning person นะครับอาจารย์อืม
ใช่ไหม แล้วก็คุณสตีเวนโคเวในหนังสือ Seven Habits ก็บอกว่าถ้ามีเลื่อย
อืม
อย่าให้มันทื่อ
โอ้มันรับอืม
ต้องให้มัน sharpening the saw
ครับ มา
คนก็ไม่เข้าใจอ๋อจะเอาไปตัดต้นไม้เหรอครับ <laughs> ปรากฏว่า sharpening the saw ก็คือ
<laughs> ต้องมาขยาย ความ ครับ
ความใฝ่รู้นะเพราะนั้นก็อยากถือโอกาส
ครับอืม
ขอบคุณทาง คิโนคุนิยะนะที่มีหนังสือดีๆแล้วก็คิดว่า
ครับ ครับ
อย่างตัวคุณบิ๊กเองมาช่วยงานผมเนี่ย
ครับ
ผมเรียนนะฮะคุณบิ๊กเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์ที่มีแต่ให้ผมอะ
ครับ <chuckles>
contribute ตลอดเวลามาเป็นพิธีกร เพราะเขารู้ว่าการความจงรักภักดี อันหนึ่งเขาก็ใช้คือ loyalty เขาบอกคนเรา
อืมครับอืม
ถ้ามันไม่จงรักภักดี กับสถาบันกับเพื่อนร่วมงาน
ครับ
คนคนนั้นก็ไม่มี greatness
อืม
เพราะนั้นที่เหลืออยู่อาจจะไม่ได้พูดทุกอันแต่คุณบิ๊กก็เห็นแนวแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ ครับอาจารย์โอ้โหเดี๋ยวต้องขอไปอ่านบ้างครับ
integrity ความจงรักภักดีความกล้าหาญ
ครับ อืม ครับ
การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยผมก็ดีใจที่หนังสือเล่มนี้
ครับ
ใน 13 ข้อเนี่ยบิ๊กรู้ไหมผมว่าผมมีเกือบหมดอะนะฮะแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกว่า
ครับ อืม
วันนี้เป็นช่วงอีกวันหนึ่งที่ สตีเวนโคเวจากเราไปแล้ว 4ปี
ครับ ยังทิ้งมรดกไว้ให้
แต่ยังทิ้งมรดก
ครับ
ความคิดไว้ให้แก่เรานะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็ไปหาซื้ออ่านเพิ่มเติมได้นะครับกับหนังสือ Primary Greatness ครับแหมวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับอาจารย์ครับผมอาจารย์จีระนะครับพร้อมทั้งทีมงานทุกท่านวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ